สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับขี้ไก่ย่าน หรือว่ายาบขี้ไก่ ขี้เหล็กย่าน หลายท่านอาจจะเคยเห็นทั่วๆไปนะคะ บางทีก็เหมือนเป็นวัชพืชคลุมต้นไม้ไปทั่วเลยค่ะ เขาจะมีถิ่นกำเนิดจากทวีปอเมริกาในเขตร้อน แต่ตอนนี้ก็มีการกระจายพันธุ์ไปตามธรรมชาติเขตร้อนกึ่งร้อนของเอเชีย ออสเตรเลีย แล้วก็หมู่เกาะแปซิฟิกค่ะ สันนิษฐานว่าเข้ามาบ้านเราจากทางใต้จากเพื่อนบ้านนะคะ มีการระบาดไปทั่วตามที่รกร้างป่าดงดิบค่ะ ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว ลักษณะทั่วไปจะเป็นไม้ล้มลุกนะคะ อายุได้หลายปีเหมือนกัน แต่ว่าความยาวจะยาวได้ถึง ยี่สิบ เมตร มีการเลื้อยปกคลุมไปทั่วบริเวณเลย ลักษณะของใบจะเป็นใบเดี่ยวออกตรงกันข้ามนะคะ จะลักษณะเป็นสามเหลี่ยมคล้ายๆ แล้วก็มีโคนใบเป็นรูปหัวใจ ปลายใบแหลมเรียว ขอบใบก็จะมีหยักนะคะ คล้ายๆกับใบตำลึงค่ะ กว้างประมาณ สองถึงหก เซน ยาวก็ สามถึงสิบ เซนได้ บางทีก็เรียบ บางทีก็มี เอ่อ ขนนุ่มๆนะคะ สีขาวอยู่ทั้งด้านบนและด้านล่าง มีต่อมเล็กน้อย ก้านใบก็จะเป็นก้านลักษณะเป็นเล็กๆ มีดอกออกเป็นช่อคล้ายกับรูปล่ม ออกที่ง่ามใบหรือว่าปลายยอดค่ะ ออกเป็นกระจุก เป็นสีขาวแกมเขียวนะคะ ลักษณะก็จะเป็นขนาดประมาณ สี่ถึงห้า มิลค่ะ โคนเขาจะเชื่อมกัน ส่วนปลายก็จะแยกเป็นห้าแฉกริ้วประดับบาง มีอับเรนูอยู่ภายใน ผสมกันพอเริ่มแก่ เปลี่ยนจากสีขาวกลายมาเป็นสีแดงจนเข้ม สีน้ำตาล สีเข้มมากจนแห้ง ก็จะมีผู้ที่มีขนสีขาว สำหรับช่วยพยุงให้ลอยไปไกลได้ ช่วยในการขยายพันธุ์นะคะ ก็มีเยอะมาก คำนวณได้ว่า หนึ่ง ต้นผลิตเมล็ดได้ หนึ่งแสน ถึง สองแสน เมล็ดต่อต้นนะคะ เพราะฉะนั้นกระจายเร็วมากค่ะ ต้องกำจัดจำกัดพื้นที่เขาด้วยนะคะ มุมของนักวิชาการทางเกษตรก็บอกว่าเขามีการปล่อยพิษให้กับพืชข้างเคียงด้วยนะคะ ทำให้เอ่อยับยั้งการงอกของเมล็ดการเจริญเติบโตของพืชใกล้เคียง มันจะเป็นผลกระทบ ทำความเสียหายกับต้นไม้ที่ถูกคลุม แล้วก็แย่งน้ำแย่งอาหาร ต้นไม้นั้นก็จะยืนต้นตาย แล้วก็ยังเป็นเชื้อเพลิงที่เกิดขึ้นได้ในป่า นั่นคือเราจะเห็นว่าขี้ไก่ย่านจะเป็นวัชพืชที่ร้ายแรงต่อพืชทางเกษตร แล้วก็พื้นที่ป่านะคะ แต่มีสรรพคุณสมุนไพรอยู่ค่ะ เช่น ทั่วๆไปก็ใช้ใบของต้นขี้ไก่ย่านนี่แหละค่ะ มาบดแล้วก็พอกแผล แผลที่จะเป็นแผลบวมอักเสบฟกช้ำ เป็นแผลสดแผลเปื่อยแผลติดเชื้อก็สมานได้เร็ว แล้วก็ช่วยให้หายเร็วได้นะคะ แล้วก็ส่วนของโรคผิวหนังก็เป็นพวกหิดเกลื้อนหูด น้ำกัดเท้า ก็ใช้ใบมาตำแล้วก็พอกบริเวณที่มีอาการค่ะ ในต่างประเทศไนจีเรียก็จะใช้รักษาเกี่ยวกับพวกตาแดงตาเจ็บอักเสบอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ส่วนของพิษแมลงสัตว์กัดต่อยก็ได้เช่นกัน แต่ก็ไม่ confirm นะคะ เพราะว่าอันนี้เราไม่มีประสบการณ์เลยค่ะ ที่ตองก้าก็ใช้เป็นใบอะค่ะ มารักษาโรคลำไส้ บังคลาเทศก็รักษาแผลในกระเพาะอาหาร ใช้เป็นยาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ บางทีก็ใช้เป็นยาแก้ร้อนในดับพิษไข้ แก้กระหายแก้อ่อนเพลีย บางที่ก็ใช้รากมาต้มน้ำดื่มบำรุงหัวใจบำรุงตับ หรือว่าช่วยรักษาอาการตับอักเสบ พวกสรรพคุณเหล่านี้ถ้าเกิดไม่มั่นใจต้องปรึกษาผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญนะคะ คนที่อยู่ท้องถิ่นห่างไกลถ้ารู้จักไว้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ในส่วนเบื้องต้น แต่ว่าคนที่อยู่ในเมืองก็อาจจะพบแพทย์เพื่อรักษาตามอาการให้ถูกต้องนะคะ ท่านใดที่มีข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ